สวัสดีค่ะ ตอนนี้ Rungfa อยู่ที่ถนนศรีนครินทร์นะ ข้างทางถนนศรีนครินทร์ก็มีการขายสินค้ามือสองอยู่นะ อุปกรณ์ ตกแต่งบ้าน อุปกรณ์รถก็มีเนี่ยดิ อุปกรณ์รถอะส่วนมาก มีหมวกกันน็อกก็มีนะ อุปกรณ์รถยนต์โอ้รองเท้าบูทคือแบบ มีทุกอย่างอ่ะ มีเบาะจักรยานด้วย มีถุงมือขายด้วยนะ ไม่แน่ใจว่าแพงเปล่า ถ้าเกิดสนใจเนาะก็พิกัดข้างถนนศรีนครินทร์เยื้องๆหน้าโลตัสศรีนครินทร์นะจ๊ะ มาดูเนาะจะพามาชมเผื่อใครอยากได้อะไร ไปใช้เนาะ มีอุ้ยปลั๊กไฟก็มี อ๋อ นี่เป็นปลั๊กไฟ อ๋อ ปลั๊กไฟแบบนี้ อันนี้น่าจะเป็นพวก ที่ใส่หลอดไฟเนาะ แล้วก็เสียบปลั๊ก ไม่แน่ใจที่บ้านเราใช้ได้หรือเปล่า มีนี่ด้วยปุ่มเปิดปิด นี่อะไรอย่างเงี้ยก็มีนะ ทางนี้ โอ้ มีแผ่นป้ายทะเบียนด้วย ไอ้นี่ไม่แน่ใจนะว่าโช้คมอไซค์หรือว่ารถยนต์เนาะ มีกลอนประตูด้วย ที่จับก็มี มีเยอะ บางงานก็ติดราคาไว้นะ อันนี้สาย safety หรือเปล่า โอ้ มีหลายอย่าง อันนี้คืออะไรนะ ไม่แน่ใจว่าที่ใส่เลื่อยหรือเปล่า เหมือนแบบเลื่อยไม้อะ ไม่แน่ใจนะว่าคืออะไร ถ้าเกิดอยากได้ก็ต้องถามเจ้าของเอา มีเยอะเหมือนกันนะ อันนี้คืออะไรเนี่ย ไม่แน่ใจว่าใช้ทำอะไร โอ้ ทางนี้จะเป็นพวกไขควง นี่ ไขควงต่างๆเนาะ แต่ว่าก็แบบเก่าแล้วล่ะ มีน็อตมีอะไรด้วย มีกุญแจ มีครีมด้วยนะ ครีม นี่ อ๋อ เป็น ไว้ตัดอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่มันก็ปากมัน น่าแล้วอะ ใช้ไม่ได้แล้ว ขายอย่างนี้ใช้ได้เลย มีตะไบด้วย ตะไบป่ะ โอ้มีค้อนด้วยนะค้อน อันนี้ฉาบปูน ที่ตัดหญ้าไหมไม่แน่ใจนะน่าจะใช่นะ ที่ตัดหญ้า เขาเขียนไว้ อันละ150เยอะมาก นี่จะเป็นเกี่ยวกับในห้องน้ำแหละ มีฝักบัวด้วย โอ้ มีสว่านไฟฟ้าด้วยนะ1,050 บาท สว่านไฟฟ้าสว่านธรรมดาก็มี กุญแจบ้านก็มี70 บาท สว่านก็มีนะสว่านธรรมดานะ อันนี้จะมีหินเจีย เครื่องปั่นน้ำผลไม้ก็มีหม้อหุงข้าวก็มี โอ้มีเยอะอ้าว มีหม้อไฟก็มีนะ หม้อไฟใครหายมึงนะ ดิ มีหม้อหุงข้าวมีกระติกน้ำร้อนด้วยนะ นี่เครื่องปั่นน้ำผลไม้ มีไดร์เป่าผมก็มีมีเตารีดก็มี เยอะ พัดลม อุ้ยพัดลมดูดอากาศหรือเปล่า คีย์บอร์ดก็มีนะ มีมีดด้วย มีรีโมทด้วยนะ โอ้ลำโพงก็มี สายไฟ อุ้ยมีค้อนด้วย กี่บาท
150 บาทครับ
150 150อ๋อ น้องบอก150ค้อนน่ารักอ่ะ ค้อนอุ้ยยังดีอยู่เนี่ย150 บาท น้องก็ปัดฝุ่นเช็ดฝุ่นอยู่ มีเมาส์ด้วยนะ สายไฟเต็มเลยมีลำโพงด้วย ชุดลำโพง มีดีวีดีด้วยนะ โอ้ ชุดลำโพงมีสายไฟเต็มเลย ปลั๊กไฟ สายไฟเต็มเลย สายไฟนะโอ้นี่สายชาร์จ iPhone ใช้ได้ป่ะ 40อ๋อ นี่ มีสายชาร์จ iPhone ด้วยนะ40 บาท พี่เขาบอก ไม่แน่ใจว่ายังใช้ได้ป่ะ แต่มีหลายยี่ห้อเลยนะ ต้องมาเลือกเอาเนาะถ้าเกิดใครอยากได้สายอะไรแบบไหนเงี้ยเนาะ มีเยอะมากเลย โอ้ยมีขาตั้งกล้องด้วย มีไฟฉาย มีหน้ากาก มีบลูทูธ มีเครื่องคิดเลข มาดูเลทหน่อยดิ โอ้มีพระเคลื่อนที่ด้วย อือหือพระเครื่อง หลายเหรียญมากเลย หลายรุ่นมากเลยพระ ไหนมาดูนี่ดี นี่กล้องอะไรอะกล้องส่องทางไกล นี่ โอ้มีของ กระจุมกระจิมด้วย โอ้มีลูกเต๋า โอ้ดูขาตั้งกล้องน่ารักมาก อันนี้อะไรพี่ อะไร
บลูทูธ
โอ้ เหรอ ลำโพงบลูทูธเท่าไหร่นะ
มัน900จ้ะ
900โอ้นี่ใครชอบลำโพงบลูทูธนะตัวนี้900เองไม่แพง พิกัด ข้างๆโลตัสศรีนครินทร์นะติดถนนเลย เนี่ย คนก็มาซื้อเยอะมากผ่านทุกวันเลยแต่ก็สงสัยก็เลยแวะมาดูเนาะ โอ้นี่พระเต็มเลย มีนาฬิกาด้วยท่านผู้ชมดิ ไม่แน่ใจใช้ได้หรือเปล่า แต่ก็เดินทุกเรือนนะดูแล้ว พระ พี่เขาก็สนใจส่องใหญ่เลยพี่
ใช่ว่าใส่แล้วแหละ
ดูเหรียญนะดูเหรียญ มีเหรียญสมัยแต่ก่อนด้วย อันนี้รับซื้อเลยพี่เนี่ย
อะไรจ๊ะ
รับซื้อไหม
อันนี้มีเยอะแล้วค่ะ
เหรอ มีเยอะแล้ว พี่เขาบอกว่ามีเยอะแล้ว
มีเป็นร้อยเหรียญแล้วพวกนี้ ถ้าจิตประถาพวกนี้รับ
อ๋อที่มันแปลกๆใช่ไหม
เออ
รับซื้อใช่ไหม พี่ก็บอกถ้าเกิดแบบแปลกๆแบบนี้พี่เขารับซื้ออยู่ ไม่แน่ใจว่าเหรียญเท่าไหร่ ถ้าเกิดจะขายก็สามารถมาสอบถามพี่ก็ได้เนาะ ใครที่มีเหรียญแปลกๆแบบนี้นะเนี่ย แบบอุ้ยพระราชินี ตั้งแต่ปีไหนเนาะ อุ้ยเหรียญหายากกันนะ เหรียญห้า เหรียญห้ารุ่นเก่า เกิดทันอยู่ อันนี้ อุ้ยพระเจ้าอยู่หัว โอ้ เยอะมากเลือกไม่ถูก พระราชินีสมเด็จย่า นี่ใส่กรอบเรียบร้อย
อ่ะ อ่ะ
อ๋อนี่ตัวก็จะมีที่ส่องให้ด้วย อันนี้ไว้ส่องอะไรส่องพระใช่ไหม โอ้ ถ้าเกิดคนส่องเป็นก็จะส่องนะเนี่ยเราส่องไม่เป็นนะ ชื่อโอ้ขยายมันเป็นแว่นขยายเลยดูดิ มองไม่เห็นรุ่นขยายเอา อือหือ ไหนดูเหรียญใหม่ดิ มองไม่เห็นอะไรเลย โอ้ เอาไว้มาส่องกันเองแล้วกันเนาะ ใครชอบส่องพระ อุ้ย มีหลายรุ่นมากเลยเนี่ยพระมี พระเต็มเลยอ่ะ มีพระปางสายญาติด้วยนะเนี่ย มีพระรุ่นไหนเนี่ย น่าจะเก่าแล้วเนี่ยโอ้ ตะกรุดของขลังก็มีนะ มีนี่จะเป็นหลวงพ่อทันใจไหมเนี่ยหลวงพ่อรวยหลวงพ่อรวยไหม เยอะมาก ยังไม่หมดทางโน้นก็มีโอ้ย ยังเยอะเลย เอ๊ะมาดูทางนี้ดิ ตามที่มา ทางนี้ก็มี นี่ ใครที่ชอบ ของมือสองเนาะหรือว่าเอาไปแบบ เอาไปเป็นอะไรก็ได้นะ แต่พระนี่ก็มีโอ้พระเยอะมากเลยที่สำคัญเนาะ คนก็มาแวะมาดูมาชมนะ พิกัด เยื้องๆโลตัสหน้าโลตัสศรีนครินทร์นะ ใครที่ชอบก็สามารถมาเดินชมได้นะจ๊ะ ถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีสาระก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ Rungfa พาเที่ยวด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า ถ้าเกิดมีอะไรดีๆเดี๋ยวจะนำมาฝากนะจ๊ะ แค่นี้ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ